โอ้โหไฟลุกวาบๆเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับคุณลุงมุขี้ครับ ดังไฟถ่านนะครับ ดังไฟเตาถ่านแหละว่าจะย่างเนื้อหมูครับพอดีไปซื้อเนื้อหมูมาจากตลาดอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนี่แหละครับพี่น้อง ได้เนื้อแดงติดมันมากก็เลยว่าจะดังไฟย่าง ย่างแบบ ละล่าวเฮาวิถีถิ่นอีสานบ้านเฮาเด้อครับก็แล่จะน้อยก็ทาเกลือย่างเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมารอติดตามชมกันนะครับพี่น้องถ่านบ่ได้เอาเข้าห่ม <laughs> ถ่านก็สิบ่ กล้าปานใดดอกพี่น้องเพราะว่ามันถูกฝนในจักหน่อยเนาะ โอเคครับ หมักเกลือเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชม หมูหมักโรยเกลือครับ เดี๋ยวลงไปย่างกันเลยครับพี่น้องผม ไฟบ่ต้องกล้ามาเลยครับพี่น้องเดี๋ยว ถ้ามันกล้าอะไรก็จี หมูก็จะใหม่แล้วพี่น้องเนาะ <laughs> ย่างหมูโรยเกลือครับ ย่างหมูโรยเกลือทาเกลือ สูตรบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับ เดี๋ยวครับขนาดไฟบ่กล้า หมูก็ยังลุกแล้วครับพี่น้อง หมูกับไฟมันเข้ากันเป็นยังครับเพราะว่ามัน เอาละครับพี่น้อง <laughs> เริ่มลุกแล้วครับ ต้องพลิกไปบ่อย ท่านตัวแรกว่าบ่กล้าไหมครับพี่น้องท่านผู้ชม เริ่มเหลืองแล้วครับ อย่างไฟ อย่างไฟแก่ไฟห่อนอะไรก็บ่ได้พี่น้องมันจะ มันจะห่อน มันจะไหม้ก้อนสุกต้น พลิกบ่อยๆเอาครับ หมูกับไฟบ่ถึงกันนี่แล้วพี่น้อง เริ่มเหลืองแล้วครับ โอ้หอมเกลือครับพี่น้องอย่างก็เล่า หอมเกลือ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับพี่น้องว่าช่วงสุกเนื้อหมูจะเหลืองขนาดใดครับพี่น้องอันนี้เป็นหมูเนื้อแดงปนมันนะครับเนื้อปนมันเนื้อแดงปนมัน นิดหน่อยนะครับมาทาเกลือย่างและเล่าแบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องผม ไฟลุกวาบๆเลยครับพี่น้อง พลิกบ่อยๆก่อน โอ้หอมหมูทาเกลือครับพี่น้องผม หอมครับ ต้องพลิกบ่อยๆบ่พลิกบ่อยๆบ่ได้ครับพี่น้อง มันจะไหม้ โอ้หอมครับ หอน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  โอ้ ไฟหอนผุดบ่นี่ ไฟแก่ผุด สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับย่างหมูเนื้อแดงป่นมันครับโรยเกลือย่างเตาถ่าน แบบบ้านๆครับผม Konluk lamchee ผ้าผีผ้านองมาเข้าครัว Konluk lamchee กับบรรยากาศการย่างเนื้อหมูแดงป่นมันโรยเกลือท่าเกลือเอือบเกลือนะครับย่างแบบธรรมชาติ อีสานบ้านเฮา แบบดั้งเดิมก็เก่าเด้อครับพี่น้องผมไปแล้วบ่พี่น้อง หอม เหลืองหุ้ยแล้วครับ เริ่มเหลืองเลยครับพี่น้องท่านผู้ชม เหลืองเลยครับ ไฟกาไฟแห้งในจะน้อยครับพี่น้องตอนแรกว่า ทานเปียกๆ <laughs> คนหนุ่มชี้ดังเลยว่าจะบ่ติดบันนี้เพราะ ไฟนี่ก็สำคัญในพี่น้องเนาะ สามารถที่จะท่านเปียกเนี่ยกลายเป็นท่านแห้งแล้วก็ลุกได้ดีพร้อม บรรยากาศย่างเนื้อนะครับเศร้าๆมื้อนี้ครับ กับคนหนุ่มขี้ขั้วคนหนุ่มขี้พาพี่พน้องมา เข้าสู่บรรยากาศการย่างเนื้อหมูครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ย่างเนื้อครับ นี่ครับผมพี่น้องสุกแล้วครับครับสำหรับเช้ามื้อนี้คนหนุ่มขี้ลำลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ